สวัสดีครับผมนี่ครับได้กรอบพระ สมเด็จองค์ใหญ่ครับนี่ฮะขีดเส้นเสร็จเรียบร้อยครับผม เราก็จะมาอัดแชล็คเข้ากรอบพระเลยนะครับผม อัดแชล็คเสร็จ รอให้แชล็คแข็งตัวครับ ค่อยนำไปแกะลายนะครับผม นี่ฮะ กำลังลนแชล็คอยู่ฮะนี่คือแชล็คครับผมนี่ครับ จะเหมือนยางมาตอยครับเหนียวนะครับผมนี่ฮะ ตอนโดนไฟจะเหนียวนุ่มฮะถ้าแข็งตัวมันก็แข็งโป๊กเลยครับผม จะป้องกันกรอบพระไม่ให้บิดเบี้ยวครับ เวลาเขาแข็งตัวครับผม นี่คือแชล็คครับผมกับกรอบพระ นี่คือการอัดแชล็คเข้ากรอบพระครับผมเนื้อหาสาระครับผม อัดแชล็คเข้ากรอบพระครับผม เนื้อหาเขานะครับผม นี่ฮะอัดแชล็คเข้ากรอบพระ เพื่อนำกรอบพระไปแกะลายครับนี่ฮะ อัดเสร็จเรียบร้อยครับวางบนแผ่นเหล็กครับให้แผ่นเหล็กดูดความร้อนครับผม พอหายร้อนเสร็จเราก็จะนำไปแกะลายต่อไปครับผมโอเคครับขอบคุณครับผมนี่คือกรอบพระทองคำ 90% นะครับ